Far away, far away, I can see your face out of place. You fly out of broken bricks. Silence words you cry. Left to wonder why you're waiting. And when you say my name, you get the best of me. I feel, I can feel. You won't be leaving anytime soon. You're sewn into my veins. I'm left with all the memories behind the broken frames. And when you say my name, you get the best of me. I feel, I feel. You won't be leaving anytime soon. You're sewn into my veins. I'm left with all the memories behind the broken frames. Behind the broken frames. You're sewn into my veins.
เล่นต่อ
เอาละครับเนี่ยครับก็หลังจากรอ
ดูฉันแน่
<laughs> อัพจนเสร็จก็มาเริ่มเล่นกันต่อ
<laughs> เฮ้ย
ไหนวะ
อยู่ไหนอะ
แป๊บนึงรับภารกิจต่อไปเลยแล้วกัน วันนี้เล่นแต่ภารกิจหลัก
เฮ้ยทำไมเขาขยับไม่ได้อะ
เยอะดิ
อืม
ก็กด E ออกมาดิควาย
เฮ้ยไฟควาย
เอาทำไมบังขึ้นน่ะ
เขายิงตำรวจ
โอ้
<laughs> เอ้ยยิงไปตั้งนานแล้วนะเอ้ยเขาอยู่นี่
เล่นก็ไม่เล่นแล้วทวงอีก
เอ้ยคอยด้วยคอยด้วย
ขึ้นรถแล้วเร็วเร็ววิ่งขึ้นดิวิ่งขึ้นดิวิ่งขึ้นดิกดชิปวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาเอื้อ
เอ้ยก็อย่าชนดิ โอ้
ชิปวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาวิ่งวิ่งวิ่งแล้วอีเอาวิ่งเข้ามาแล้วอีดิเฮ้ย <laughs> กระเป๋าแมวโคตรเหี้ย
เอาจะน่ารัก
<laughs> กระเป๋าแม่งทุเรศมากอะ
ปากไว้นะ จะโดน
เร็วเลยเดี๋ยวก่อนกดเหี้ยอะไรอ่ะโอ
ก็บอกว่าจะน่ารักจะมาดูถูก
้ เปลี่ยนเสื้อก่อนครับนี่แวะแวะแวะ
ไปด้วย
จะมีตังค์เปล่าเทคโอเวอร์ที่นี่ดิ
เอ้ยไม่มีแล้วมั้ง
หรองั้นเข้าไปซื้อเสื้อก่อน
เพราะเมื่อกี้อัปเกรดไปตังจะหมดแล้ว ไม่เป็นไรเราภูมิใจกับของที่เรามีอยู่
นี่ เปลี่ยนโหมดครับเปลี่ยนโหมดโอ้โหตัง แม่เจ้า
เข้าทางนี้
เอาหมวกออกครับเพื่อความดิบ
<laughs> หาประตูไม่เจอ โอ้ ตลกเยี่ยมเลยครับ
เฮ้ย
ตังเขาเหลือแค่5,000อ่ะ
เออว่าตังเขาไม่พอซื้ออะไรแน่
เราอยากได้เสื้อตัวใหม่
เอ้ยดูรองเท้านี้ <laughs> รองเท้าส้นสูงเจมาแล้ว
<laughs>
แม่งใส่กางเกงเกย์ด้วย
เอ้ยเซนเซอร์ติดเลท
นี่ชุดนี้ชุดนี้รอ
น่าเกลียดที่สุดอะไหนดูสิ
เดี๋ยวให้ดู ชุดสุดเท่ของเขาเองไหนวะอ้าว ไอ้เคปออกไม่ได้ อ้าวไหนวะ นี
ไหนไม่เห็นจะสว่ยเลย
ดูก่อนดูก่อน
ว้าว
นี่เป็นไง
เอ้ยเอาบ้างเอาบ้าง
<laughs>
นี่เอาเหรอฉันไม่ใช่คนอย่างนั้น มันหรูเกินไป
ทุเรศว่ะ
อยากได้เสื้อตัวใหม่จัง
ไม่ตังค์ซื้อเสื้อแล้วอะตังค์จะหมดแล้ว
ออกเถอะ อุ้ยตอนนี้เขาเซ็กซี่อ่ะ
อยากได้กางเกง เจ๋งๆ โหกางเกงอย่างลาว
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเขาขอซื้อด้วยได้ไหม
ได้ ต้องให้เลิกแคสก่อนมาแล้วนี่ไม่ใส่กางเกงในด้วยครับ เวลาวิ่งจะได้เป็นไส้เลื่อน
โอ้ยเธอดูนี่ โอ้โหโคตรเลยอะ
ไม่มีอะไรเลยอะไปเถอะ อ๋อ ที่มันไม่ใช่ของขายตะกี้เอ้ยหรือว่าใช่วะ ไม่ใช่เนี่ยเห็นปะ
อ๋อแล้วฉันไม่ซื้ออะ ฉันเป็นคน รักน้องหมีของฉันมาก
ได้ตังค์วะเนาะ
มันคือแมวใช่ไหมอ๋อ
ไม่รู้เว้ย เฟสแวร์โอ้โหหน้ากากโจรโคตรลาว
ยิงเขายิงของให้หมดในร้าน ว้าย
<laughs> แฟนแม่งเฮียสัตว์อะ
เขายิงคอมในร้านพังหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อน ใส่เสื้อครับ บรานี่เอ้ยดู
เอ้ยถ้ายิงเจ้าของร้านตายจะเป็นไร โอ้ยน่าเกลียดมีสีแดงเปล่า
<laughs> โคตรเฮีย เดี๋ยวก่อน เน็กเลส
เอ้ยเอากระเป๋าสีชมพูเหมือนกันสิกระเป๋าแมวอ่ะ
ไม่เอากระเป๋าลาวเฮียใครเขาใส่กันวะลาว
โอ้ยกระเป๋าแมวเหมือนกันแมวน่ารักออก
ลาวลาวลาว
อ๋อ
เจอตุ้มหูเซนโลเขาก็เรียบร้อยแล้วไม่เอาละขี้เกียจแต่งแม่งไม่มีเสื้อเด็ดๆว่ะ
เฮ้ยคอยด้วยดิ
ไอ้เฮียอะไรเนี่ยขโมยของมาเนี่ย
ยิงไปแล้ว
เออหลับบังขึ้นเลย เฮ้ยไปเร็วไปเร็วหนีดิหนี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 
อย่าฆ่าคนนะ
หนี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 ปุ๊บไปแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยคอยด้วย
ไปแล้ว
คอยด้วยคอยด้วย
วิ่งดิวิ่ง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 แล้วกด E วิ่งแล้วกด E วิ่งแล้วกด E วิ่งแล้วกด E โอ้โหดูเดินดิเอาเดินช้าไป
โอ้ยอย่าทำอย่างนั้นด
วิ่งแล้วกด E วิ่งกด E มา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 
ิ โอ้ยมันทำไม่ได้อ่ะ
ไปเร็วไปเร็ว มาเร็ววิ่งแล้วกด E วิ่งแล้วกด E วู
อ้าวเข้าผิดกัน เข้าผิดกัน ก็มันอยู่ข้างๆเดี๋ยวตำรวจมาแล้ว
ไปเร็วดิ ก็วิ่งแล้วกด E ดิวิ่งแล้วกด E วิ่งแล้วกด E E เฮ้ย
เยอะปุยะ
โอ้เลือดลดเลย เอาไอ้เหี้ยชนตำรวจอีก
เขาผิดคันเฉยเลย ว่าเขารถตำรวจทำไม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้ย ไปเร็ว
ไปกินส้มตำดีกว่า ขนาดส้มตำกินชิยาหล่อน
เธอเผลอนะ <laughs> ยิ่งเล่นยิ่งเผลอนะเว้ย
ใช้พลังงานไปเยอะขอกินส้มตำก่อน
นี่ฟัง ช่องนี้เลยครับคลื่นนี้ เมทัลล้วนๆเอ้าเลย
ครึ่ง ไม่เอาหนูจะเอาร็อกอะร็อกมันมาร็อก ร็อกที่มันแบบร็อก
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ จะคลิปแล้ว
สกิป เขาเรียกว่าสกิป สกิปหอยหลอด
ไปไหนวะ
So, friendly fire?
เชส
เออ
เอ้ยมันให้ซื้อที่นี่100 โอ้เสียตังค์อีกแล้วอ่ะ
Nice.
ไม่ซื้อหรอกเราไม่อยากได้บ้านหลังนี้อ่ะ
นี่ไง แล้วก็ทำอะไรต่อ
This city's full of businesses and buildings we can snatch up.
ซื้อเสร็จแล้ว Find the sex doll เอ้ยไปหาร้าน
The more we take from the Syndicate, the better.
sex doll
Right.
อะไร
Though we're gonna need
sex doll
อะไรซื้อ
Steelport on our side too.
ร้าน sex shop
Drive around and see if we got any fans here.
ฮะ ร้านอะไรนะ
โหดนตรีคลาสสิกไม่ไหวนะ
ขอแบบ
นี่เลยล็อก เอ้าเพื่อน <laughs> ไอ้เพื่อนปิวไปแล้วอะ
ช่างหัวมันไปเลยแล้วไปเลยทิ้งมันไว้ตรงเนี้ย
ลืมก็ปิดประตูไม่ทัน
ฉันเจ็บใจ ปกติ
เอ้า
โลสวยมาก
เพื่อนเป็นลม แม่งเปิดประตูแล้วเป็นลมอะอะไรวะ
มันมีระบบช็อตไฟฟ้าด้วย
ซื้อ
เอาแล้วมันไม่ปิดประตู
ไม่รู้อยู่ดีแม่งเปิดประตูแม่งเป็นลม ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเธอขึ้นมายังเนี่ย
ขึ้นแล้วแหมถ้าไม่ขึ้นเขาก็รอแล้วแหละ
โอ๊ยโอ๊ยอุ๊ยเป็นไงเทคนิคการดิฟทีเดียวถึงอะ แวบมานี่แล้วก็เลี้ยวเข้ามาปั๊บแล้วก็เลี้ยวไหนวะ อ๋อนี่ไงอ๋อมันคือตุ๊กตายาง
จะจำ ได้หรือเปล่า ว้ายอะไรเนี่ยเพื่อนฉันเต็มเลย
ตุ๊กตายางไงนี่ได้แล้วครับ sex doll
Oh, that?
อะไรขอลง
A little
แล้วก็ไป
ไปดูหน่อยดิเฮ้ยจะไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
ยังไม่ได้ดู
เร็วๆ
แป๊บนึง
ไป
ยังไม่ได้ดูเลยอ่ะ
Collect some weird shit. <sighs> Let's get out of here.
เดี๋ยวดูหน้าตา หื่น
I either need to shoot something or...
เอ้ย เสียงเธอโคตรหื่นไม่ไหวนะ
ยังไม่ได้แวะดูเลยเห็นอะไรตุ๊กตาตุ๊กตา
An apartment building.
Didn't I already get us a new place?
น่ารักใส่เสื้อผ้านี่
<laughs> Brick and mortar, baby.
ไปเร็วไปไป
ยิงไปทั่ว
Take more money out of the Syndicate's pocket and into
ปุ้ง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 ว้าว
ไปไหนวะ โอ๊ย อุ้ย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 โอ้โหโอ้โหเออโอ้ ชนแบบกวาดล้าง นี่ไง มันบอกอะไรเนี่ย head to estate แปลว่าอะไรวะ
ไหนนะเขาบอกว่าอะไรนะ
เอามันให้ซื้อที่นี่ ซื้ออีกโอ้โหเช็ค 101แล้ววะ
เป็นใครเนี่ยฮะมาบังคับนะคะ ฉันไม่มีตังค์
โอ้เย่ เฮ้ย 2% แล้วนะ อ๋อเราต้องซื้อเพื่อเราจะ control โซนนี้อะไรแบบนี้
I see Morningstar all over the city making deals and shit.
ไง
Sounds perfect.
คอยด้วย
ซื้อให้มันเป็นที่ของเรา เปล่า
They'll think twice about coming back.
น่าจะใช่
เกมเนี้ย เขาเล่นไม่มีอะไรหรอกเขาเล่นแค่ให้ขึ้นรถทันพอ
<laughs>
<laughs> ยิงเยอะไม่ต้องสนใจขึ้นรถทัน
อุ๊ย เอาเธอมา co-op แม่งม
คนจะโดนีทิ้งอย่ารู้บ้างไหม โดนทิ้งตลอด
เอาเธอมา co-op แม่งมีค่าเท่ากับเขาเล่นซิงเกิล <laughs> แรงไปเปล่าวะ
ยังตอนนี้ยังไม่ต้องให้ถึงมือเขามันกระจอกเกินไป
เอ้ย เยอะไปนะ
เขาเมื่อก่อนเขาเล่นได้ถึงแบบว่า อะไรนะ เลเวล180แล้วอะ
โอ้โอ้
เออนี่แบบ
เมื่อก่อนนี้เมื่อไหร่
งงมาก
<laughs> ไม่น่าพูดนะ
แป๊บๆเนี่ยเล่นแล้วแบบโหเนี่ยทางอะรู้มันแล้วว่าอยู่ตรงไหน
อ๋อก็เลยปล่อยให้เขาขับใช่
รู้ทุกซอกทุกมุมอ๋อก็แบบเหมือนนั่งอยู่เบาะหลังแล้วแบบเออ
ดีแล้วดีแล้วเฮ้ยสู้ดิสู้สู้สู้
ไปทางนั้นสิเอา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 
ลงไปบวกลงไปบวก
เนี่ยเมื่อก่อนเขาแบบปา แกน้ำตาไปนะตายหมด
ลงไปบวกเอ้ย
<laughs> เขายังอยู่บนรถนะคะ
เหี้ยเอาระเบิดไปกิน
กลัวขึ้นไม่ทันเธอจะขึ้นรถคันนี้อีกไหมเนี่ย
ขึ้นขึ้น